โอ้วันนี้ทำบุญนะ
ทำบุญครับ
วันนี้ทำบุญจะได้ปังๆนะครับ โอ้ปังๆเด้อโอ้นี่มีละ รับพรนะให้เป็นสิริมงคลเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญบารมีเนาะ อายุวันโนสุขังพระลังขอให้มีความสุขความเจริญสุขกายสุขใจมีโชคมีลาภมีสุขภาพแข็งแรงบุญบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญบารมีเปิดดวงชะตาเศรษฐีให้นะ ปัจจัยนี้พระอาจารย์คืนให้นะคืนให้เป็นขวัญถุงขอให้โชคดีร่ำรวยเด้อ
นี่หมดตัวเลยนะเจ้าค่ะเนี่ย
หมดตัวแล้วนะกี่พันเนี่ย
ไม่รู้เจ้าค่ะ
อันนี้ใส่บาทเท่าไหร่เนี่ย
น่าจะ8,000 กว่าค่ะ
สาธุใส่8,000รับพรพร้อมกันนะโยมนะ โชคดีร่ำรวยเด้อ นี่ เงิน 8,000 พระอาจารย์รับให้หมดแล้วพระอาจารย์คืนให้ปังๆเด้อ สาธุให้เป็นขวัญถุง ใส่ 8,000 ขอให้ได้ 800,000 เด้อเพียง สาธุ เฮงๆรวยๆนะอันนี้ทำงานอยู่ที่ไหนเนี่ย
เฮงๆรวยๆปังๆเด้อ
อ๋ออยู่จังหวัดเลยเจ้าค่ะ
จังหวัดเลย
เฮงๆรวยๆปังๆเด้อ
ค่ะ
ทำอะไรเนี่ย
ขายอาหารทะเลเจ้าค่ะ
อาหารทะเล
ค่ะ